สบายดี FC แฟนคลับครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านลุงพลครับมื้อนี้สาวนัตตี้จากนครพนมครับ เพิ่นมาเสี่ยงเซียมซี่ครับ
เขาบอกว่าลุงพลเกิดพ.ศ. 19นะคะ เนี่ย
เนี่ยครับ
แล้วก็ใกล้เคียงนะคะ
สาวนัตตี้ สาวนัตตี้เพิ่น
พ.ศ. เกิดลุงพล19ไง
เสี่ยงเซียมซีนะครับ ได้เลข 18 ครับ
บางคนก็ว่า17บางคนก็18แต่อันนี้ได้18
18 นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ได้ 18 นะครับ นะครับ เสี่ยงเซียมซีได้เลข 18 จากการที่
ไหนดูที่ไหน
มาถูๆนะครับ มาถูๆที่แม่ตะเคียนนะครับ
เพราะว่าป้าแตนเอามาให้ไม่มีกระดาษไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ครับ
เราต้องไปดูจากไหน18
นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาไหว้องค์พญานาคนะครับ ที่ บ้านลุงพลนะครับ มาถวาย ดอกไม้เครื่องไหว้ต่างๆนะครับคุณผู้ชม นะฮะ <coughs> เนี่ยครับ เขาพามาเดินมาดู นะครับ <coughs> แล้วจะตามไป <coughs> ให้พี่ๆฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ฝากช่องให้หน่อยนะครับ อีกนิดนึง ช่องอะไรนะพี่
ฝากช่องด้วยนะคะ ชุติมาการ Channel นะคะ
ชุติมากา Channel โอเคการ Channel นะครับ
การ Channel นะคะ
อันนี้พี่ช่องอะไรนะครับ
นัตยา by นัตตี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ
นัตยา by นัตตี้นะครับนะพอดีเมื่อกี้ถ่ายเป็นไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอแห้งแล้วจะได้อัพใหม่ ครับ เพราะว่าหมุนติ้วๆครับ
เหมือนกัน เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เห็นพี่นัตตี้ ขอ
ใช่ค่ะ
ในใจเนี่ย
ช่องนี้นะคะ
พอ
ฝากช่องกันนะคะ
ช่องจึ๊บ ว้าว ผู้ติดตาม 30,000 สุดยอดเลยครับนี่พี่นัตตี้
30,000 นะคะ แต่ช่วงนี้กำลังโดนมรสุมนะคะช่วงปิดรายได้นะคะ
อ๋อ อ๋อปีได้จาก YouTube หรือว่าจริงไงครับ
ใช่
อ๋อ โดนมรสุมนึกว่า
ค่ะมรสุมนะคะ ก็เลยมาขอพรจากแม่ตะเคียนโสภีนะคะ
อืมครับ
ค่ะวันนี้ก็ เผื่อจะโชคลาภปังๆกับเขาบ้างนะคะ
อืม ครับ ปกติพี่นัตตี้ทำช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เดือนนี้แต่ก่อนจะ
ครับ
ก็ทำธรรมดาเกี่ยวกับ ทุกอย่างคลิปดารานะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะคลิปดาราค่ะ
อ๋อ ครับ ดีมากๆเลยครับ อยู่ที่นครพนมเนาะ
อยู่นาแกค่ะ
อยู่นาแก่
ลงไปจากนี่นะคะ
อ๋อ ก็ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
กลับทางนี้หรือกลับทางนี้
กลับทางนี้ค่ะตะกี้มาทางนี้ทางนี้
<laughs> อ๋อ ช่องพี่นัตตี้นะครับ มาขอครับ
ฝากด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะคะฝากช่องน้อยๆตัวเลขอะไรเห็นนะคะ
เมื่อกี้เห็นตัวเลขไหมเมื่อกี้อะ แต่ว่าต้องติดตามช่องเนาะ
แต่ว่าต้องติดตามช่องไปดูว่าเลขอะไรนะคะเราไม่พูดนะคะ
ครับ ฝากช่องโตโต้สโนแย้มให้หน่อยครับ ฝากติดตามช่องโตโต้สโน
ฝากติดตามช่อง
โตโต้สโนแย้มครับ
โตโต้สโนแย้มด้วยนะคะ FC love love ทุกคนนะคะ
<laughs> นี่สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่นาตีจากอำเภอนาแก่ครับวันนี้ บุญหลายสายยาวอีหลีครับข่อยกะเห็น ได้มีโอกาสได้เห็นได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ มาพบมาพอพี่ๆยูทูบเบอร์ใหม่ๆนะครับ มาถึงบ้านลุงพลก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเสี่ยงโชคหรือว่ามาตามรอยศรัทธาตามพลังศรัทธาที่ พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา แล้วก็ แม่นางตะเคียนโสระพีนะครับ เนี่ยครับ
นี่ไงเขาจุดแล้วมีเลขด้วยนะ
นะครับ เนี่ยดูนะครับ พี่ๆเขาคุยกันนะครับว่าเนี่ย ในธูปเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นเลขของแต่ละคนที่สามารถที่จะเสี่ยงนะครับ
คุณแม่
เสี่ยงครับ
เดี๋ยวป้าจะกวาดแล้ว
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้เพิ่น พวงมาลัยเล็ก
พวงมาลัยใช่ไหม
อะไรเล็ก
เรื่องเลย
นะคะ
อืม
ให้แม่เลือก
พวงมาลัยเนาะ
มาไหว้แม่ตะเคียนนะคะแม่ตะเคียนโสภีนะคะ
พวงมาลัยเล็ก แม่ผมถามเนี่ย อันอยู่ในอันนี้เขาเอื้อนหยังอันนี้น่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ไหม
ถูกขอเลขค่ะ
เทียน
ธูปขอเลขอ๋อ
ธูปขอเลขนี้เราต้องทำยังไงคะแม่คะ
จุดธูปขอเลยค่ะ
จุดธูปขอเลขเ
เรา ตัวนี้เราซื้อแบบไหนอะคะ
เราจิกไปได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
มื่อกี้ได้ขอบ่ครับ
เล่มเธอเลย
เมื่อกี้ที่ไม่ได้ขอจะเล่มเท่าไหร่
เล่มละ5 บาท
ยายก็ฝากขาย
โอ้เล่มละ5 บาทพี่การเอาเลยเผื่อเราจะโชคจะลาภแต่ว่ามันไม่ได้ไหม้หมดตอนนี้นะ
เอา ขอ ขอให้แม่ดลใจให้ <laughs> ขอให้แม่ดลใจ
ขอ ถ้าขอได้จะขออะไรนะครับพี่อันนี้พี่การใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พี่การ
พี่การ
ขอให้ ปังๆนะคะแล้วเป็นล้านวิวเยอะล้านวิวเลยนะคะ
มาโชว์หน่อยครับพี่การ
ไอ้นี่ด้วยนะคะ
25
อ๋อ เนี่ยพี่การนะครับ
นี่นะคะรอมาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ ตัวแดงๆ
โอ้ครับ
<laughs> ให้แม่ดลใจให้นะคะ
เมื่อกี้นี่นะ
อืม
เขาไม่ได้ทำ
15ค่ะ
อืมครับ
อะไรคะ โอ้
เนี่ยครับ
เลขอะไรล่ะบอกหน่อย
ใช่ไหม 23 บะ
23ใช่ไหม
หมดก้อนเมื่อ2,000
23
23
เดี๋ยววันเราจะไปดูพี่การนะคะพี่การ
ตอนนี้เราจะดูพี่การนะครับ
ค่ะ9 ดอก
พี่การจะจุดครับทีนี้
อันนี้อาจารย์
นะครับ
เดี๋ยวแม่จำให้เด้อ
ชุดนะคะชุดก็จาก
โอเค
ที่
เดี๋ยวตังไปแล้ว
มาไหว้แม่ตะเคียนโสภีนะคะ จาก FC ที่โดนปังๆนะคะก็
แม่เอาไปไหน
ซื้อมาถวายแม่ตะเคียนนะคะเราตามมาดูนะคะ
เนี่ยผมจะพามาดูนะครับคุณผู้ชม
ว่าพี่การจะ ไหว้ขอพรนะคะ
นะครับ
ตอนที่นัตตี้มาที่แรกก็ไม่มีนะคะ
อันนี้ เอามัดนี่9 ดอกแล้ว
เนี่ยต้องธูป 9 ดอกนะครับ
ใช่ก็มาจาก FC นะคะ ที่ว่า
เอา
ก่อตั้งสร้างขึ้นมานะคะ
ยางออก
ในความ ใน
เอายาง
บุญกุศลนะคะ
นะครับ
ขอบคุณบุญกุศลของ FC นะคะ ที่
ต้องมาไหว้ปู่ยศสุวรรณนาคาด้วยนะครับ
ก่อตั้งขึ้นมานะคะให้ เราได้กราบไหว้บูชานะคะ ต้นตะเคียนนี้ก็มีความหลังนะคะว่า
พี่การ
ลอยมาติดตรงลำคลองของ
ตอนนี้พี่การนะครับจาก
ทางบ้านลุงพลนะคะ
มุกดาหารนะครับพี่การ
มีชีวิตที่ดี
จากนครพนม
โอ้จากนครพนมพี่การจากนครพนมเนาะ ผมจะ
นครพนมนะคะ
ดูพี่การ
อำเภอนาแกนะคะ
โอ้จากนาแกด้วยเนาะ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
สองไอ้น้องป่ะครับ
ใช่สอง
พี่การเป็นเอยเนาะครับ
จ้า
พี่นัตตี้เป็นน้องเนาะครับอ๋อ
อันนี้ก็จุดธูป9 ดอกนะคะ
มาพอเสียสูง
เพื่อจะ
อ๋อเนี่ยครับ
กราบ
พี่การกำลังจุดธูปครับ 9ดอก
บูชากันนะคะ9 ดอกนะคะ
ติดเตียงเนาะ
หาเงินเหรียญ
ใช่แล้วเนาะ
เนี่ยครับติดครับ พี่การกับพี่นัตตี้2คน
ตอนนี้เราก็จะไหว้ไอ้พ่อก่อนนะคะ
ครับ
มากินแล้วละทิ้งลูกมันถามเลย
เรากราบ ไม่กราบค่ะสวดมนต์3 จบค่ะพี่การ มาให้พี่การไหว้นะคะ
ตอนนี้ก็พี่การกำลัง ไหว้นะครับ
มนต์คาถานะไม่ใช่สวดมนต์คาถาที่เราเรียกว่าบูชาเนาะ
เอาเงินทอนได้นี่อ่ะ
ของคุณยายหรือของหนู
ของยาย
ไม่ใช่คุณยายขอโทษขออภัยเด้อนะคะโอ้ยไม่ใช่คุณยายแล้ว
เนี่ยครับไหว้แม่ตะเคียนแล้วก็ไหว้ปู่พญานาค
ของหนูเมทอนให้แล้ว15 บาท ขอจากแม่
อันนี้ก็สิเป็นบุญไผบุญมั่นเด้อศรัทธาฮอดศรัทธาถึงนะครับพี่น้อง
เฮ็ดบ่แม่
เนี่ยพี่การกำลังขอนะครับ
เฮ็ดตรงนั้นมันเศร้าหรอบ่
คาถานะคะก็จะมี
เพิ่นก็จม มนต์คาถานะครับตอนนี้
คาถา3 จบนะคะ
นะครับ โอ้นะครับ นี่นัตตี้นะครับ
เฮ้ยละแม่น่ะแม่ละ
ช่องอะไรนะคะสโนแย้มอะไรนะคะ
โตโต้สโนแย้มครับ
โตโต้สโนแย้มใช่ไหม FC ฝากช่องน้อยๆของนัตตี้ด้วยเด้อนะคะ
ครับ ได้ครับ เปิดฟังเพลงลุงพลสู้ๆเพลงผมเอง
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ ขอบคุณครับ นี่เสียงบอกว่าเพราะมากเพลงลุงพลสู้ๆนะครับ เนี่ยครับก็คือบรรยากาศยามแลงครับ
ได้ มาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอยู่ตรง
ขนาดเย็นๆยังมี FC เยอะๆเลยนะคะ
นะครับ อยู่ตรงศาลอยู่ตรง
ลูกก็ทำความสะอาดแม่แล้วที่เมื่อเลยเด้
เจ้า แม่
คุณแม่
อ
ตะเคียนนะครับ
ก็จะกลับบ้านนะคะแต่ว่าเราก็ยังทำอยู่เนาะเพื่อก็จะเก็บ
นะครับ
พรุ่งนี้แม่จะมาหาลูกหาแม่ใหม่นะ
แล้ว ขอไหว้ก่อนนะคะ